เสียงของดวงดาว เมื่อฝนไม่อาจลบแสง ฝนโปรยลงมาช้าๆเหมือนใครกำลังปลอบโลกให้สงบลง ลินานั่งข้างหน้าต่าง มองละอองน้ำไหลผ่านกระจกเป็นเส้นยาว คืนนี้ไม่มีดาวให้เห็น ท้องฟ้าถูกเมฆหนาทึบกลืนกินจนมืดมิด เธอถอนหายใจ ตั้งแต่คืนที่ได้คุยกับซีล่า เธอรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่บนฟ้า แต่ตอนนี้มันเงียบเหลือเกิน ซีล่าเธอยังอยู่ไหมนะ เธอพูดเบาๆราวกับกลัวว่าคำถามนั้นจะไปสลายพร้อมเสียงฝน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบบนหลังคาไม้ แต่ในความเงียบนั้นเธอกลับนึกถึงคำพูดที่ดาวเคยบอกไว้ แสงของเรามาจากการยอมรับความมืด ลินาหัวเราะในลำคอเล็กน้อย นั้นคืนนี้คงถึงตาที่ฉันจะส่องแสงบ้าง เธอหยิบกระดาษขึ้นมา แสงเทียนสั่นไหวข้างมือ ปากกาขีดเขียนบนกระดาษ เสียงฝนเป็นจังหวะ ประกอบ ถึงซีล่าที่อยู่ไกลฉันไม่เห็นเธอคืนนี้ แต่ฉันรู้สึกว่าเธอยังอยู่ เหมือนกับหัวใจคนเราที่บางครั้งซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตา ฉันอยากบอกว่าขอบคุณที่เคยส่องทางให้ฉันในคืนมืด คืนนี้ถึงแม้เธอจะอยู่หลังเมฆ ฉันจะเป็นแสงเล็กๆที่คอยรอเธอกลับมาอีกครั้ง เมื่อเขียนจบ เธอวางปากกาไว้แล้วพึมพำ แสงไม่จำเป็นต้องมาจากฟ้าเสมอไป บางทีก็มาจากข้างใน ราวกับฟ้าได้ยินคำพูดนั้น ยังไม่ทันจางลง สายฟ้าผ่าลงใกล้ๆ เสี้ยววินาทีหนึ่ง เมฆก็แหวกออก และลินาเห็นแสงระยิบระยับ เพียงเส้นเดียวลอดผ่านฝนลงมา ซีล่า เธอกระซิบ ยิ้มทั้งน้ำตา แสงนั้นอ่อนลงช้าๆ ก่อนเสียงใสจะดังขึ้นในหัวใจของเธออีกครั้ง ฉันอยู่ตรงนี้เสมอรินา แม้ฝนจะปิดฟ้า แต่ไม่มีอะไรปิดความคิดถึงได้หรอก เธอทำดีมากแล้ว ที่เลือกที่จะไม่ดับแสงของตัวเอง ฝนยังคงตกต่อไป แต่ในใจของรินา ไม่ใช่เสียงเศร้าอีกแล้ว เธอรู้สึกเหมือนทุกหยดน้ำกำลังกันแสงดาวลงมาหาเธอ เธอยกถ้วยชาขึ้นจิบ อบอุ่นทั้งใจและกายแล้วพูดเบาๆ ราวกับกลัวว่าความฝันจะหล่นแตก นั้นคืนนี้ฉันขอฟังเสียงของฝนแทนเสียงของเธอก็แล้วกันนะ และในเสียงฝนนั้นเธอได้ยินเสียงหัวเราะใสเบาๆของดวงดาว ราวกับกำลังบอก ไม่ว่าเธอจะอยู่ใต้เมฆหรือใต้แสง ฉันจะอยู่ข้างในเธอเสมอ จบตอนคืนนี้หากฝนตก ลองเงี่ยหูฟังดูบางทีเสียงนั้นอาจเป็นเสียงของดวงดาวที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้